พ่อคะแม่คะดูแอปเปิลพวกนี้สิแป๊บนึงนะเวดดี้ซูเปอร์คุณพ่อกำลังคำนวณทุกๆอย่าง จะยุ่งยากทำไมล่ะแม่มีวิธีที่ดีกว่านั้น ครอบครัวเหนือมนุษย์กลับมาแล้วจ้าครั้งนี้เขาจะผจญภัยกับอะไรบ้างนะ อากาศดีจังเป็นวันที่ดีที่จะได้พักผ่อนนอกบ้าน อ๋อไม่นะดูเหมือนวันหยุดของเราจะโดนยกเลิกซะแล้วคุณคิดว่าเขาต้องการอะไรน่ะเฮ้ฉันก็มาฆ่าพวกแกยังไงล่ะฉันจริงจังนะดูไม่ออกเหรอ ได้ยินฉันบ้างไหมเนี่ยเตรียมตัวตายได้เลย3 2โอเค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 เกือบจะพร้อมแล้วฉันตามหาพวกแกมาตั้งเนิ่นนานแกจะต้องตายอย่างทรมานอ๋องั้นเหรอกลัวจนตัวสั่นไปหมดแล้วเนี่ยเดี๋ยวนะนั่นอะไรน่ะยุงเหรอขอเตือนเป็นครั้งสุดท้ายนะระวังตัวเอาไว้ให้ดี อ๋อได้เลยแบบนี้ดีกว่าไหมฮะหวังว่าแกจะโดนจนพอแล้วนะหรือจะต่ออีกสักยกดีฮะเอาละไปได้แล้ว แฮมแฮมเล็บของฉันไม่มีรอยขีดข่วนเลยด้วยซ้ำว่าไงคะคุณอยากจะดูมายากลไหม คุณชอบฟองสบู่ใช่ไหมล่ะพวกแกจะต้องชดใช้จำคำของฉันเอาไว้ให้ดี bye bye แล้วมาใหม่เร็วๆนี้นะจ๊ะเสาร์อาทิตย์นี้ช่างดีจริงๆ อ๋อคุณป้าเพนนี่นั่นเองเธอดูออกจะแปลกๆหน่อยๆแต่เราก็รักเธอนะ เซอร์ไพรส์สุดๆเลยอ่ะหวัดดีจ้าดีใจจังที่ได้เจอเธอ ป้าเพนนี่เหรอครับว้าวก็ต้องแน่นอนแล้วสิ มามามาขอกอดทีนึงอุ๊ยอุ๊ยระวังด้วยครับป้าเพนนีอุ๊ยขอโทษทีจ้าฉันนี่เพ้อฟ้าจริงๆเข้าสิงคุณป้าอย่างนั้นเหรอเป็นไอเดียที่เจ๋งดีนะ คุณป้าครับคุณดูสวยงามมากๆแฮมไม่หรอกจ้าป้าแก่แล้วจ้ะคุณป้าเพนนีนี่นา โอ้หนูนี่โตขึ้นตั้งเยอะเลยนะเวนดี้ <laughs> พวกแกไม่รู้แล้วว่ากำลังเผชิญหน้าอยู่กับใครป้าเพนนีจะจัดการทุกๆอย่างเอง <laughs> ขอฉลองให้กับการแก้แค้น อุ๊ยนั่นยาอะไรน่ะ ยานอนหลับอย่างนั้นเหรอใช่แล้วล่ะได้เวลาดื่มน้ำชาแล้วก็นอนหลับปุ๋ยแล้วล่ะว้าวมาดื่มชากันสิจ๊ะ รสชาติมันแปลกๆแฮะแล้วฉันก็ง่วงทันทีเลยฉันสงสัยว่าคงจะอ่านหนังสือมากเกินไปละมั้งแม่นั่งสับประงกแล้วเราไปนอนพักกันดีกว่า เห็นด้วยจ้ะ รับรองฝันดีแน่ๆทั้งสองคนนอนหลับสนิทแต่คุณนายสโตนยังคงสู้กับผู้ร้ายแม้กระทั่งนอนหลับอยู่ ดูเหมือนว่าจะมีแขกที่ไม่ได้รับเชิญมานะ อ๋อคุณป้าเพนนีนั่นเองเธอจะทำอะไรเนี่ย เธอปิดปากพวกเขามัดพวกเขาแล้วก็พาตัวพวกเขาไปมันคือการลักพาตัวเหรอเป็นแผนการที่เจ้าเล่ห์จริงๆแต่มีบางอย่างผิดพลาด อ้าวฉันลืมกุญแจรถจะต้องกลับเข้าไปเอา รถเก็บขยะเหรอมาทันเวลาพอดีเลย ถุงหนักชะมัดใส่อะไรลงไปเนี่ย เฮ้นั่นมันของของฉันนะวางลงแล้วก็ไปให้พ้นเลยด่วนไม่งั้นฉันจะโทรแจ้งตำรวจโอเคครับคุณผู้หญิงไม่ต้องกังวลหรอกครับวางอะไรทิ้งไว้ไม่ได้จริงๆเป็นยังไงกันบ้างล่ะเฮ้ผัวเมียสโตนอะไรกันเนี่ย เจ้าบ้านั้นทิ้งขยะไว้ให้ฉันเหรอ อ๋อฉันจะต้องสั่งสอนแกซะหน่อยแล้ว ที่รักเราอยู่ที่ไหนกันเนี่ย เหม็นชะมัดเลยนี่เราอยู่ในที่ทิ้งขยะเหรอเป็นไปไม่ได้ฉันจะทำยังไงดีล่ะทีนี้อ่ะฮะฉันนึกออกละ เวนดี้กำลังช่วยพ่อแม่ของเธอทำงานบ้าน รีดผ้าดีกว่า แม่จะต้องชอบใจแน่ๆเลย แบบนี้ค่อยยังชั่วหน่อย และนี่คือโอกาสที่จะรังควานครอบครัวของสโตนเอาละคุณป้าเพนนี่ได้เวลาทำงานแล้ว โอ้ยดูเหมือนว่าเวนดี้จะลืมปิดเตารีดนะ อุ้ยเด็กโง่เอ้ย ว้าว perfect อีกไม่นานมันก็จะร้อนจี สองสามีภรรยากำลังกลับบ้านอ๋อแย่แล้วสิไฟไหม้บ้านทำยังไงดีคิดสิแล้วๆเข้าที่รักอ่ะนึกออกละเอาเลยจ้ะที่รักโยนผมเข้าไปในนั้น เอาโอ้ยร้อนจังเลยรอก่อนฉันกำลังจะไป เขาหายไปไหนเนี่ยทำไมนานจัง จะต้องมีอะไรเกิดขึ้นแน่ๆ ไม่ต้องห่วงที่รักผมจัดการทุกๆอย่างเรียบร้อยละ คุณทำอย่างที่ฉันคิดไว้หรือเปล่าเนี่ยไม่ใช่อยู่แล้วจ้าที่รักผมก็แค่กดสัญญาณเองแล้วตอนขากลับออกมาผมก็แวะห้องน้ำ อ๋อฉันก็นึกว่าคุณทำอย่างอื่นซะอีกโธ่เอ้ย พวกสโตนรอดตัวอีกแล้วก็ไม่เป็นไรฉันยังมีโอกาสได้หัวเราะอยู่ ฉันว่าฉันมีไอติมอยู่ในช่องฟิตนะ อ่ะนี่ไงเยี่ยมเลย แกไม่รู้ตัวหรอกว่ากำลังเผชิญหน้าอยู่กับใคร รู้สึกว่าตู้เย็นมันเย็นไม่พอนะจะต้องซ่อมแซมซะหน่อยแล้วล่ะเยี่ยมเลย ครอบครัวสโตนได้เวลาออกมาหาของกินกันแล้วทำไมเธอถึงอยากจะกินอะไรตอนกลางคืนอยู่เรื่อยเลยเนี่ยโอ้ อะไรกันเนี่ย ปรากฏว่าคุณนายสโตนทนความเย็นได้แฮะแต่ว่าก่อนอื่นจะต้องปิดตู้เย็นซะ ที่รักเป็นอะไรไปน่ะฉันจะฟาดเธอดีไหม ไม่ดีแฮะมันคงไม่ได้ผลหรอกโอเคเรากลับห้องกันดีกว่า ฮัลโหลเวนดี้ลูกทำอะไรกับตู้เย็นฮะพ่อกับแม่เบื่ออุบัติเหตุที่ลูกก่อแล้วนะพ่อกลายเป็นแท่งน้ำแข็งไปแล้วเนี่ยจะให้แม่ทำยังไงบอกมาสิแต่ว่าหนูไม่ได้เกี่ยวอะไรเลยนะคะแม่หนูก็แค่ไปหยิบไอติมเองค่ะโอ้ยเด็กเนาะเด็ก ขอน้ำแข็งหน่อยนะคะที่รักขอบคุณค่ะ ดื่มสักอึกดีไหมแต่ว่าภูเขาน้ำแข็งคงไม่สนอกสนใจค็อกเทลหรอกดูเหมือนว่าซุปเปอร์คุณพ่อจะเริ่มเป็นปกติแล้วนะ ไม่ได้ผลอีกแล้วแต่ก็ช่างมันเถอะเกมยังไม่จบนี่นะ เวนดี้กำลังเตรียมตัวสอบปลายภาค มีเรื่องที่ต้องเรียนเยอะแยะเลยแฮะเธอไม่รู้เลยว่าจะเริ่มจากตรงไหนดี ครอบครัวนี่น่ารำคาญจริงเชียวเดี๋ยวก่อนคอยดูกันเถอะพวกแกจะได้เซอร์ไพรส์แน่นอนของขวัญจากคุณป้าเพนนีมีอะไรอยู่ในกล่องนะ โอ้โห จะต้องสนุกสนานแน่ๆโอ้ให้ตายสิกล่องประหลาดนี้คืออะไร มีอะไรส่งเสียงดังติ๊กติ๊กติ๊กอยู่ข้างในมันกำลังจะระเบิดใจเย็นๆใจเย็นๆเราจะต้องแก้ไขสถานการณ์ได้รู้เปล่านะมีสายไฟเต็มไปหมดเลย สีน้ำเงินหรือว่าสีแดงกันล่ะหรืออาจจะเป็นสีเขียวเร็วเข้าไม่มีเวลาคิดแล้วนะ เอาระเบิดมาให้ฉันนี่ มันจะปลอดภัยกว่า ทำอะไรนะที่รักคุณจะระเบิดนะไม่หรอกฉันเคยกินอันที่แย่กว่านี้อีก เหม็นนิดๆแฮะ โถ่ยพวกมันทำแผนของฉันพังอีกแล้วแม้แต่จอมวายร้ายก็ยังเบื่อที่จะโกรธเลยตอนเนี้ยอ๋อพ่อคะแม่คะเกิดอะไรขึ้นน่ะเราก็อยากจะถามลูกเหมือนกันว่ามันคืออะไร ระเบิดที่อยู่ในห้องลูกมันมาจากไหนกันฮะ ระเบิดเหรอคะเราล้อเล่นหรือเปล่าคะเนี่ยหนูเปล่านะคะทุกๆอย่างเป็นฝีมือของคุณยายเพนนีว่าไงนะหญิงชราที่น่ารักคนนั้นน่ะเหรอลูกล้อเล่นหรือเปล่าเธอคือนางฟ้าชัดๆเวนดี้ถ้าลูกทำอะไรลงไปไม่ดีลูกก็อย่าไปโทษป้าของลูกสิแต่ว่าเธอเป็นคนทำจริงๆนี่คะและหนูก็พิสูจน์ได้ด้วยมาเลยค่ะตามหนูมาสิคะ จอมวายร้ายโกรธจนคลุ้มคลั่ง และเขาก็ไม่ได้คิดที่จะล้มเลิก ป้าเพนนีมีห้องทดลองใต้ดินด้วยล่ะ อีกไม่นานก็จะไม่มีครอบครัวสโตนอยู่บนโลกใบนี้แล้ว ยาพิษของฉันจะทำลายพวกแก ฉันจะต้องเติมส่วนผสม 2-3 อย่างลงไป Perfect ฉันคือผู้ปรุงยาพิษที่เก่งที่สุดในโลก นี่ไงคะพ่อแม่ ดูสิว่าป้าเพนนีที่น่ารักของพ่อและแม่เขากำลังทำอะไรอยู่ ฉันชอบค็อกเทลแก้วนี้จัง มันอร่อยสุดๆเลยล่ะ เป็นไปไม่ได้ป้าดียังไงฮะ ป้าจะต้องได้รับผลตอบแทนอย่างสาสมอ๋อ งั้นเหรอ ดูซะก่อนว่าหินก้อนนี้มันสวยงามแค่ไหน เอาพลังพิเศษของพวกแกมาให้มันเดี๋ยวนี้เกิดอะไรขึ้น ฉันไม่มีพลังเหลือเลย สงสัยจังว่าจะเอานิ้วแหย่จมูกได้ลึกแค่ไหน โอ้โห สมองของคุณพ่อถดถอยลงซะแล้ว ฉันลุกไม่ขึ้น พลังหายไปหมดแล้ว นี่แค่เพิ่งจะเริ่มต้นเองนะ ฉันจะทำยังไงดี ฉันจะช่วยพ่อกับแม่ยังไงดีล่ะ สวัสดีค่ะ ฉันต้องการความช่วยเหลือด่วนเลยค่ะ นี่เป็นเรื่องคอขาดบาดตายเลยนะคะ จบแล้วครอบครัวสโตน พวกแกจบสิ้นแล้ว อ๋อ แย่แล้วสิ นั่นใครกันน่ะ แม่มดเกรทาอย่างนั้นเหรอ ไม่นะ ไม่คิดไม่ฝันจะเจอฉันใช่ไหมล่ะ ดูเหมือนว่าเธอจะทำก้อนหินหายนะ อุ๊ย ฉันทำมันแตกแล้วล่ะ อ๋อ ฉันเป็นอะไรไปเนี่ย ที่รัก คุณโอเคหรือเปล่า พ่อกับแม่แล้วเข้าค่ะ คุณยายเกรทามา มันชนะอีกแล้ว มานี่จ้าที่รัก เร็วๆเข้า ฉันจะต้องเอาใครบางคนออกจากหัวของฉัน ใช้เวลาไม่นานนักหรอก ไม่ ยายแก่นั้นทำอะไรเนี่ย แกจับฉันไม่ได้หรอก โอ้ยเกิดอะไรขึ้นกับฉันเนี่ย ฉันเป็นอะไรไป ทำไมฉันถึงมานั่งอยู่ที่พื้นล่ะ เวนดี้ ช่วยป้าหน่อยจ้าพ่อคะ แม่คะ ป้าเพนนีกลับมาเป็นคนเดิมแล้วค่ะ ว้าย ตายจริง ฉันจำอะไรไม่ได้เลย แต่ว่าฉันก็ดีใจนะที่ได้เจอพวกเธอน่ะ จริงเหรอคะ ยินดีต้อนรับกลับบ้านนะคะ ป้าเพนนีทำตัวเฟ้อฟ้าอีกแล้วเหรอคะ โทษทีจ้ะ ป้าซุ่มซ่ามไปหน่อย คุณยายเกรธา คุณยายช่วยชีวิตพวกเราเอาไว้โถ ไม่เป็นไรหรอกจ้ะ ยายยินดีช่วยเสมอ ในที่สุดครอบครัวเหมือนมนุษย์ก็ปลอดภัย และพวกเขาก็ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขตลอดไป คุณชอบเรื่องราวครอบครัวเหนือมนุษย์ของเราหรือเปล่า คุณชอบตัวละครไหนมากที่สุด บอกพวกเราในช่องคอมเมนต์ได้เลยนะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์วิดีโอนี้ กดติดตามช่องของเรา และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะ คุณจะไม่พลาดคลิปเรื่องราวสนุกๆที่น่าทึ่งจากช่องทุมทุมชลักยังไงล่ะ